สวัสดีค่ะ ดิฉันชนัยการแก้วอุทัย พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ แผนกผู้ป่วยนอก รับผิดชอบงานหัวใจผู้ใหญ่ โรงพยาบาลปัตตานี ผู้ป่วยภาวะหัวใจล้มเหลว จะได้รับผลกระทบในการทำกิจวัตรประจำวัน เพราะว่าคนไข้จะมีอาการเหนื่อยมากขึ้น ทำให้กิจวัตรประจำวันต่างๆ ที่เคยทำได้ ทำได้ลดลงหรือไม่สามารถทำได้ รวมไปถึงทำให้จำกัดการออกกำลังกายของผู้ป่วยเองด้วยค่ะ การออกกำลังกายมีความสำคัญอย่างยิ่ง ในผู้ป่วยภาวะหัวใจล้มเหลว เนื่องจากการออกกำลังกายมีประโยชน์ ทำให้ผู้ป่วยเหนื่อยน้อยลง มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทำให้การทำงานของหัวใจดีขึ้น การทำงานของเยื่อบุผนังหลอดเลือดจะดีขึ้นด้วย เมื่อเยื่อบุผนังหลอดเลือดมีการขยายตัว หรือมีการคลายตัว จะส่งผลทำให้หัวใจทำงานหนักน้อยลง ผู้ป่วยจะมีอาการเหนื่อยน้อยลง สามารถทำกิจวัตรประจำวันต่างๆได้ดียิ่งขึ้น รวมไปถึงมีสมรรถภาพในการออกกำลังกายได้ดีเพิ่มขึ้นด้วย ข้อควรตระหนักหรือข้อควรระวังในการออกกำลังกาย อันดับแรกคือผู้ป่วยจะต้องตระหนักรู้ถึงความสามารถของตนเอง รับรู้ระดับความเหนื่อยของตัวเอง สามารถบอกได้ว่าขณะนี้เรามีอาการอย่างไร มีอาการเจ็บหน้าอก ใจสั่น หน้ามืด หรือเหนื่อยมาก ถ้ามีอาการต่างๆเหล่านี้ ควรงดเว้นการออกกำลังกาย และควรไปพบแพทย์ก่อน ในส่วนของญาติผู้ป่วยก็เช่นเดียวกัน ผู้ดูแลผู้ป่วยควรสังเกตอาการต่างๆของเหล่านี้ของผู้ป่วยด้วย แต่อย่าลืมว่าอย่าระมัดระวังจนเกินไป หรือว่าวิตกกังวลจนเกินไป เพราะจะทำให้ผู้ป่วยไม่ได้รับการออกกำลังกาย เพราะว่าการออกกำลังกายมีความสำคัญอย่างยิ่ง ในผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจล้มเหลว ข้อจำกัดของผู้ป่วยภาวะหัวใจล้มเหลว ในการออกกำลังกายมีความแตกต่างกัน เนื่องจากระดับความเหนื่อยหรือระดับอาการมีความแตกต่างกัน ก่อนออกกำลังกายถ้าจะให้ดี ผู้ป่วยควรได้รับการประเมินผล การทดสอบสมรรถภาพของร่างกาย ด้วยการตรวจที่เรียกว่า Cardiopulmonary Exercise Test ผู้ป่วยภาวะหัวใจล้มเหลว ควรจะมีการออกกำลังกายให้ถูกต้องและปลอดภัย โดยแบ่งช่วงของการออกกำลังกายออกเป็น สาม ระยะ ดังนี้ ระยะที่ หนึ่ง การอบอุ่นร่างกายหรือการวอร์มอัพ ระยะที่ สอง การออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง ระยะที่ สาม การผ่อนคลายหรือคูลดาวน์ การวอร์มอัพจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ประกอบด้วยการบริหารร่างกายท่าละ สิบ ครั้ง ท่าที่หนึ่ง กระดกเท้าขึ้นลงสลับกัน ท่าที่สองเตะขาขึ้นลงสลับกัน ท่าที่สามยกขาขึ้นลงสลับกัน ท่าที่สี่ยกแขนขึ้นลงพร้อมกัน ท่าที่ห้าหมุนไหล่ไปหน้าหลัง ท่าที่หกงอและเหยียดข้อศอก ท่าที่เจ็ดยืนขึ้นโยกเอวซ้ายขวาสลับกัน ท่าที่แปดยืนขึ้นย่ำเท้าอยู่กับที่ การฝึกหายใจผู้ป่วยควรฝึกเป็นประจำมีสองท่าดังนี้ท่าที่หนึ่งหายใจเข้าทางจมูกท้องป่อง หายใจออกทางปากท้องแฟบ ท่าที่สองหายใจเข้าทางจมูกชายโครงบาน หายใจออกทางปากชายโครงแฟบ ในระยะแรกแนะนำเป็นการออกกำลังกายด้วยการเดินเริ่มจากการเดินช้าๆเพื่อเตรียมการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตและกล้ามเนื้อให้พร้อมก่อนและเพื่อลดการบาดเจ็บที่จะเกิดต่อกล้ามเนื้อเอ็นหรือข้อต่อได้หลังจากนั้นสามารถเปลี่ยนรูปแบบการออกกำลังกายด้วยวิธีอื่นๆตามคำแนะนำของแพทย์ ระยะเวลาในการออกกำลังกาย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์หรือวันละ สามสิบ นาทีห้าวันต่อสัปดาห์โดยการออกกำลังกายแต่ละช่วงต้องมีระยะเวลาไม่น้อยกว่า สิบ นาทีจึงจะมีประโยชน์ หลังออกกำลังกายเสร็จแล้วต้องไม่ลืมคูลดาวน์หรือว่าการทำให้ร่างกาย ค่อยๆทำงานหนักน้อยลงดังนั้นผู้ป่วยจึงควรค่อยๆลดความเร็วในการเดินหรือปรับลดความหนักของการออกกำลังกายลงช้าๆเพื่อทำให้ร่างกายกลับเข้าสู่ภาวะปกติป้องกันการเกิดอาการหน้ามืดเป็นลมโดยใช้ระยะเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ข้อบ่งชี้ในการหยุดออกกำลังกายสำหรับผู้ป่วยหัวใจล้มเหลว หนึ่ง อัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที สอง มีอาการบ่งชี้ถึงความผิดปกติของหัวใจ เช่น เวียนศีรษะ มึนงง คลื่นไส้อาเจียน หน้ามืด เป็นลม เมื่อเริ่มมีอาการเจ็บหน้าอก หายใจไม่สะดวก หายใจเร็ว ใจสั่น เหงื่อออกมาก มือเท้าเย็น หรือซีด เมื่อยล้ากล้ามเนื้อมาก หรืออ่อนเพลียมากผิดปกติ ประโยชน์ที่ได้รับจากการออกกำลังกาย ทำให้สมรรถภาพร่างกายแข็งแรงขึ้น ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น ทำให้ผู้ป่วยเหนื่อยน้อยลง ลดการเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล และยังทำให้คนไข้มีอารมณ์ที่ดีขึ้นด้วยค่ะ